บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน รายวิชาคณิตศาสตร์ เรื่อง การเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้น ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 การเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้น เป็นการนำสิ่งของมาเรียงสับเปลี่ยนในแนวเส้นตรง ซึ่งจะแบ่งการเรียงออกเป็นดังนี้ค่ะ 1. การเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นของสิ่งของที่แตกต่างกันทั้งหมด 2. การเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นของสิ่งของที่มีสิ่งของบางสิ่งเหมือนกันหรือซ้ำกัน แต่ในหัวข้อนี้นะคะ จะกล่าวถึงการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นของสิ่งของที่แตกต่างกันทั้งหมด มาเริ่มกันเลยค่ะ นักเรียนสงสัยกันไหมคะว่าการยืนเข้าแถวหน้ากระดานเพื่อถ่ายรูปนั้น จะมีวิธีการแจกแจงการยืนเรียงกันได้กี่วิธี เรามาช่วยกันหาคำตอบกันเถอะ สมมุติว่าการ ต่อ และกิ่ง ยืนเข้าแถวหน้ากระดานเพื่อถ่ายรูปด้วยกันทั้ง 3 คน จะสามารถแจกแจงวิธียืนเรียงกันได้ทั้งหมดกี่วิธี วิธีทำ จากโจทย์นะคะ จะเห็นได้ว่ามีคนทั้งหมด 3 คน ดังนั้นตำแหน่งที่ใช้ในการถ่ายรูปจึงมี 3 ตำแหน่งค่ะ ขั้นตอนที่ 1 เลือกคนมายืนตำแหน่งที่ 1 ได้ 3 วิธี จาก ต่อ การ และกิ่ง ขั้นตอนที่ 2 เลือกคนมายืนตำแหน่งที่ 2 ได้ 2 วิธี จากคน 2 คนที่เหลือ ขั้นตอนที่ 3 เลือกคนมายืนตำแหน่งที่ 3 ได้ 1 วิธี จากคนสุดท้าย จากหลักการคูณจึงได้ว่ามีวิธีจัดแถวเพื่อถ่ายรูปทั้งหมด 3 คูณ 2 คูณ 1 เท่ากับ 6 วิธีค่ะ จะเห็นได้ว่าจำนวนวิธีการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้น มักอยู่ในรูปของการคูณจำนวนที่เรียงติดกัน เช่น 4 คูณ 3 คูณ 2 คูณ 1 หรือ 1 คูณ 2 คูณ 3 คูณ 4 ดังนั้นเพื่อความสะดวกในการเขียนรูปการคูณดังกล่าว จะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์แฟกทอเรียล ดังนิยามต่อไปนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เรามาเรียนรู้บทนิยามเรื่องแฟกทอเรียลกันค่ะ บทนิยาม ให้ n เป็นจำนวนเต็มบวก แฟกทอเรียล n คือการคูณของจำนวนเต็มบวกตั้งแต่ 1 ถึง n ต่อมาเป็นตัวอย่างของการหา factorial กันนะคะ factorial n เขียนแทนด้วย n fact 1 fact เท่ากับ 1 2 fact เท่ากับ2คูณ1เท่ากับ 2 3 fact เท่ากับ3คูณ2คูณ1เท่ากับ 6 4 fact เท่ากับ4คูณ3คูณ2คูณ1เท่ากับ 24 ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นตัวอย่างการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นในกรณีทั่วไปค่ะ ตัวอย่าง ร้านค้าต้องการนำกระเป๋ารุ่นใหม่ที่แตกต่างกัน 6 ใบ มาวางโชว์หน้าร้าน โดยวางเรียงกันในแนวเส้นตรง จะสามารถจัดวางกระเป๋าได้ทั้งหมดกี่วิธี วิธีทำนะคะ นำกระเป๋าที่แตกต่างกัน 6 ใบ มาเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้น ทำได้ทั้งหมด 6 แฟกเท่ากับ6คูณ5คูณ4คูณ3คูณ2คูณ1เท่ากับ 720 วิธีค่ะ ดังนั้นร้านค้าสามารถจัดวางกระเป๋าได้ทั้งหมด 720 วิธีค่ะ ต่อมานะคะ เป็นตัวอย่างการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้น ในกรณีที่การนำสิ่งของที่แตกต่างกันทั้งหมด มาจัดเรียงตามตำแหน่ง โดยมีจำนวนตำแหน่งน้อยกว่าจำนวนของสิ่งของ ตัวอย่าง ถ้ามีเลขโดด 1 2 3 ไปเรื่อยๆ จนถึง 9 ต้องการนำมาจัดเรียงเป็นจำนวน 2 หลัก โดยแต่ละหลักมีเลขโดดไม่ซ้ำกัน จะมีจำนวนแตกต่างกันได้ทั้งหมดกี่จำนวน ปัญหาดังกล่าวสามารถแก้ได้โดยใช้หลักการคูณ ดังนี้ กำหนดให้หลักที่ 1 เป็นหลักสิบ และหลักที่ 2 เป็นหลักหน่วยค่ะ เราจะพิจารณาตำแหน่งของสิ่งของจากซ้ายสุดไปขวาสุดกันนะคะ ขั้นตอนที่ 1 หลักสิบสามารถเลือกเลขโดดได้ 9 วิธี จากเลขโดด 1 2 3 ไปเรื่อยๆ จนถึงเลข 9 ค่ะ ขั้นตอนที่ 2 เราจะมาพิจารณาหลักหน่วยกันนะคะ ซึ่งสามารถเลือกเลขโดดได้ 8 วิธี จากเลขโดดที่เหลือ 8 ตัวค่ะ ดังนั้นจะมีจำนวน 2 หลักที่เลขโดดแต่ละหลักไม่ซ้ำกันได้ทั้งหมด 9 คูณ 8 เท่ากับ 72 จำนวน ต่อมานะคะ เป็นการจัดเรียงสิ่งของที่แตกต่างกันอยู่ n ชิ้น และต้องการนำสิ่งของ r ชิ้น มาจัดเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้น จากข้อความดังกล่าวจะเห็นได้ว่า เราไม่ได้นำสิ่งของที่แตกต่างกันมาจัดเรียงทั้งหมด แต่เป็นเพียงการเลือกมาบางส่วน เพื่อมาจัดเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้น สรุปได้ว่าจำนวนวิธีในการนำสิ่งของ R ชิ้น จากสิ่งของที่แตกต่างกัน n ชิ้น มาเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้น จะได้สูตรดังนี้ PNR เท่ากับ n fact ส่วนด้วย n ลบ r fact วิธี โดยที่ n คือจำนวนสิ่งของที่แตกต่างกันทั้งหมด และ r คือจำนวนที่เลือกมาจัดเรียง ต่อมานะคะ เป็นตัวอย่างการนำสิ่งของ R ชิ้น จากสิ่งของที่แตกต่างกัน n ชิ้น มาเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นค่ะ ตัวอย่าง ร้านค้าแห่งหนึ่งมีผ้าไหมที่แตกต่างกันทั้งหมด 7 แบบ ต้องการนำผ้าไหม 3 แบบ มาจัดแสดงหน้าร้านเป็นแนวเส้นตรง จะจัดได้ทั้งหมดกี่แบบ วิธีทำจากสูตรนะคะ PNR เท่ากับ n fact ส่วนด้วย n ลบ r fact ในที่นี้ n จะเท่ากับ 7 และ r จะเท่ากับ 3 จะได้ว่า p 7 3 เท่ากับ 7 แฟกส่วนด้วย 7 ลบ 3 แฟกค่ะ จะได้เท่ากับ 7 แฟกส่วนด้วย 4 แฟกเท่ากับ 7 คูณ 6 คูณ 5 คูณ 4 แฟกส่วนด้วย 4 แฟกและจะเท่ากับ 7 คูณ 6 คูณ 5 จะได้คำตอบ 210 ค่ะ ดังนั้นจะจัดเรียงผ้าไหม 3 แบบจากผ้าไหม 7 แบบได้ทั้งหมด 210 แบบค่ะ ต่อมานะคะ เป็นการจัดเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นแบบมีเงื่อนไขค่ะ ตัวอย่าง รหัสบัตร ATM ประกอบด้วยเลขโดด 0 1 2 3 ไปเรื่อยๆจนถึง 9 จำนวน 4 ตัว เช่น 0 1 2 3 8 9 9 8 5 6 7 0 จงหาจำนวนรหัสบัตร ATM ทั้งหมดที่เป็นไปได้ ถ้า 1. ไม่มีเงื่อนไขเพิ่มเติม 2. ห้ามใช้เลขโดดซ้ำกัน วิธีทำจากเงื่อนไขข้อที่ 1 นะคะ เงื่อนไขข้อที่ 1 ก็คือ ไม่มีเงื่อนไขเพิ่มเติม เนื่องจากบัตร ATM ประกอบด้วยเลขโดด 4 ตัว จากหลักการคูณ จึงได้ว่ามีรหัสบัตร ATM ได้ทั้งหมด คือ รหัสตัวที่ 1 นะคะ สามารถใส่เลขโดดได้ทั้งหมด 10 ตัว และรหัสตัวที่ 2 สามารถใช้เลขโดดได้ทั้งหมด 10 ตัว รหัสตัวที่ 3 สามารถใช้เลขโดดได้ทั้งหมด 10 ตัว และรหัสตัวสุดท้ายนะคะ ก็สามารถใส่รหัสได้ทั้งหมด 10 ตัวเหมือนกันค่ะคำตอบในเงื่อนไขข้อที่ 1 นะคะ จะมีรหัสบัตร ATM ได้ทั้งหมด 10,000 รหัสค่ะ ต่อมานะคะเป็นเงื่อนไขข้อที่ 2 ซึ่งโจทย์กำหนดว่าห้ามใช้เลขโดดซ้ำกัน ในการสร้างรหัสบัตร ATM โดยไม่ใช้เลขโดดซ้ำกัน เป็นการนำเลขโดด 4 ตัว มาเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้น ดังนั้นจะสามารถสร้างรหัสบัตร ATM ตามเงื่อนไขดังกล่าวได้ทั้งหมดดังนี้ค่ะ จากสูตรนะคะ จะได้ว่า P 10 4 ซึ่งเลข 10 มาจากจำนวนเลขโดดที่โจทย์กำหนดให้ค่ะ ส่วนเลข 4 นะคะ มาจากจำนวนรหัสบัตร ATM จะได้ว่า 10 แฟกส่วนด้วย 10 ลบ 4 แฟกเท่ากับ 10 แฟกส่วนด้วย 6 แฟกเท่ากับ 10 คูณ 9 คูณ 8 คูณ 7 ค่ะ คำตอบในเงื่อนไขข้อที่ 2 นะคะ จะสามารถสร้างรหัสบัตร ATM ตามเงื่อนไขว่าห้ามใช้เลขโดดซ้ำกัน ได้เท่ากับ 5,040 รหัสค่ะ สรุปนะคะ การเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นของสิ่งของที่แตกต่างกันทั้งหมด คือการนำสิ่งของที่แตกต่างกันทั้งหมดมาเรียงในแนวตรง โดยคำนึงถึงลำดับหรือตำแหน่งที่ของสิ่งของนั้นๆ